ครับวันนี้ร้านอเนกโซลาร์เซลล์นะครับมาติดนะครับชุดสูบน้ำใส่นานะครับ เป็นท่อสองนิ้วนะครับสามแผงนะครับ ที่ตำบลโคกงามอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับ วันนี้มากับ นะครับ ช่างไก่ก็ ช่างบอยนะครับ อันนี้เป็น ท่อสองนิ้วนะครับ สูบจับน้ำคลองขึ้นมาข้างล่างครับ ตรงนี้กำลังเก็บรายละเอียดนะครับ ผม เรียบร้อยนะครับทำอ่า ใส่บอลเบาสองตัวนะครับเพื่อจะดันไปตรงนู้นครับ ผมทำนาอยู่ข้างบนนู่นนะครับ อันนี้จุดที่สองครับ จุดที่หนึ่งอยู่ข้างบนนะครับ ผม นี่ครับช่างไก่กำลังอ่า ติดตั้งนะครับ แท่งกราวนะครับ ตอนน้ำอยู่ข้างล่างนะครับ ผม ขอบอ่า เก็บสายแบบร้อยท่อนะครับ ผมตอนนี้นะครับกำลังเก็บรายละเอียดนะครับแต่งตั้งไว้ตรงนี้นะครับ นี่ครับผมมีเบเกอร์แล้วก็เสร็จกันฟ้าให้เรียบร้อยนะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับ ร้านอเนกโซลาร์เซลล์นะครับศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่นะครับ หรือว่า Facebook ก็ตามนี้เลยนะครับ เพจ อันนายอเนกโซลาร์เซลล์นะครับ ราคาถูกสุดคุ้มนะครับ ประมาณนี้ครับผม เก็บรายละเอียดเดินสายไร้ท่อครับ อันนี้เป็นจุดที่สองนะครับ คาดว่า น่าจะตามมาอีกนะครับ <laughs> โนตาเนาะเป็นสไดครับ น้ำดีป่ะครับ โอเคอยู่เนาะครับ <laughs> สบายสบายเลยเนาะไปดูน้ำข้างล่างครับผม น้ำสองนิ้วเนาะครับ อาจทราบนิ้วเองคักนะครับ <laughs> นี่ครับผม เต็มเต็มเลยครับ เอาสำหรับวันนี้อเน็กโซลาร์เซลล์ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ